เซียนหนองคาย
ไปใช้ขึ้นเงียบ
ไปวัดหัวก็มาจ้า ไปบวชถือศีลแปดหัวก็ออกมาวัด ออกมาจากวัดเนี่ยจ้า
ๆโอ้
เห็นเงียบเป็นบ่
เขาว่าเขาว่า
จ้าเขาวัดเขาว่าชาติแบตเติมบุญก่อนจักหน่อยแล้วได้ยินว่าฝันดีสนอกเห็นทักไลน์มาว่าฝันดีฝันว่าจังได
โอ้ฝันตะหลายมือเลย
จ้า
ตั้งแต่มือเรียก
โอ้ตั้งแต่สาวนาเขาศีลมื้อแรกพุ่นละว่า
เงียบเงียบ
อืมฝันว่าจังไดแสดงว่าซื้อเลขไว้แล้วฝันดีเด้นี่
ก็มันเป็นเลขอยู่ในสูตรนั่นพอดี
อืมจ้า
เลขสามตัวนะ
โอ้เลขที่ให้มาสู่สามตัวเป็นบ่
อันอันที่ว่าแต่ล่างนั่นแหละเลขแต่ล่างแล้วก็มีขีดเส้นใต้เลขสามตัว
โอ้ค่ะฝันว่าจังไดเว้าสู่ฟังแหน่อุ้ยอยากฟังเด้บาดนี่
มันเป็นคือจังผู้ใส่เขาเจ้าคุยกันเสียงผู้ใส่
จ้า
แต่ว่าโอ้ยเลขเลขมันสิออกตัวนี้ว่าซั่น
อืมเขาห้องบอกเลยติ
เขาโตกันนี่คือจังคนข้างบ้านนี่นะ
จ้า
แต่ว่าบ่เห็นคนเด้
ได้ยินแต่เสียงโสติ
โตกันคุยกันคือจังเฮาคุยกันนี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
เลขเลขมันสิออกตัวนี้เลขมันสิออกตัวนี้ว่าซั่น ออกตัวใดออกตัวใดว่าซั่น
อืม
เป็น ห้าหกศูนย์ว่าซั่น
ห่วย
ก็เลยว่าเอ้า
อืม
นึกขึ้นมาเอ้าเลขผู้ใดว่าเป็นเลขเจ้าของ
โอ้ในความฝันก็ยังนึกอยู่ติเนี่ย
นึกเอาเลขเลขผู้ใดคือเลขผู้ใดว่าก็ยังว่าอยู่
อืมค่ะ
เจ้าก็มา เลขเลขไผวะ
อ่ะในความฝันก็อันยังตื่นขึ้นมายังมาคิดว่าเลขผู้ใดอีกอยู่ติ
ตื่นขึ้นมาเนี่ยมันว่าเลขเขาของเลขผู้ใดวะ
อืมค่ะ
จำได้เลยเลยลุกขึ้นมา
โอ้ห้าหกศูนย์ว่าติ
จังว่าโอ้ยมาในแม่เนาะ
ไม่เป็นยังบุญแต่ละสิบ่ได้สามตัวแตกเพิ่นติงวดนี้หึ
มาลวดสองตัวสามตัวก็มาลวด
อืมแต่ว่าเฮาให้ตั้งแต่ต่องวดกันอันนี้ละเนาะชุดสามตัวบนนี่เนาะ
ก็จังว่านั่นล่ะนั่นล่ะตัวนั่นล่ะ
กับเลขในตารางเนี่ย โอ้ค่ะ ว้ายมัน
สิแม่นบ่แม่นสิแม่นบ่แม่นก็ต่อยไว้คนละเศร้าบาท
อืมว้ายสามบาทสามตัวก็ได้หลายอยู่เด้ อืม อืม
ตั้งเสียมนี่บ่เศร้าแล้ว
อืมคือว่าจั่งซั้นแสดงว่าทุ่มมักคักแม่นบ่ตัวเนี่ยห้าศูนย์หกเนี่ย
จะถามเขาว่าแสนละเท่าไหร่คุณแล้ว
นี่เอาเอาหลักแสนเลยแม่นบ่
เป็น
จ้าแต่ว่าก็สิได้ย้ำอยู่ดอกเนาะเลขล่างพร้อมเลขบนพร้อมค่ะแม่น เอฟ ซี เพิ่นลืม
เอาแม่นแม่นได้น้ำบ้านน้ำเมี่ยงเอาไปเด้
เลขสี่ทิศอันใดจ้าเลขมีเลขสี่ทิศมาฝากมาตอนติ
เขาก็มี ทุกงวดตัว
ที่ตัวใดเลขสี่ทิศเอาทิศมาฝากมาตอนในคลิปเนี่ยก็เลขความฝันพอดีนั่นล่ะ
อย่างนั้นมันไปตรงกับ เลขดังมันซื้อว่าไรดอกสาวลงอ่ะ
เอาคือวางสั่นเอามาฝากมาตอนคลิปแรกนี่ละเลขสี่ทิศน่ะค่ะแม่นอ่าพูดไปเพิ่นซื้อได้
เออมันแบบมันเป็นส่วนกับเลขดังคนซ้ำเลย
นี่นี่บ่ดอกค่ะแม่นว่าผู้ลางคนเพิ่นโชคเพิ่นหมานค่ะเพิ่นไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้ อืม
โอ้มันก็ไปส่วนจังซาน
จ้า
นี่กันอันสามศูนย์สี่ศูนย์ก็พอไปใช้จะเกียร์สองงวดก็ถือทั้งสองงวดจริงๆมันมีศูนย์มีสามอยู่ตลอดดิมีศูนย์มีสามมีสี่อยู่ตลอด
โอ้จ้า
มันก็เลยถือมาเรื่อย
อืมค่ะ
งวดที่อันห้าหนึ่งห้าศูนย์สี่นี่ก็คือ
อืมจ้า
ว่าอันอัน เก้า อย่างกับเก้าสามก็คือ
จ้า
บัดนี้มากงวดสามศูนย์ก็คือ
จ้า
เลขที่ที่ได้ถือเบิด
อืมจับตาดีๆว่าเถอะ
เพราะว่ามัน ตอนนี้ แล้วแต่เลขมันออกเด้แต่มันน่าเพราะมันเอาตัวเก่าเด้
ค่ะ
แล้วแต่เลขมันออกเพราะว่าเลขมันออกติดศูนย์อยู่ตลอดมันเลยติดศูนย์เก่าตลอด
อืมจ้า
เห็นบ่มันติดติดศูนย์ติดเก่าอยู่ตลอดเห็นบ่
จ้า
มันก็เลยบ่ได้เปลี่ยนตัวเลขบ่ได้เปลี่ยน
จ้า
ถ้ามันเลขมันออกตัวใหม่มันก็เปลี่ยนไปตัวใหม่บ่แม่นออกตัวเก่าเด้
ค่ะ
ขึ้นอยู่ที่กับเลขมันออก
จ้าตามสูตรตามหยังไปแล้วเนาะ
งาน มันก็เลยบ่ได้เปลี่ยน
จ้า ค่ะ เอาเว้าสู่ฟังแหน่เลขสี่ทิศงวดนี้มีตัวใดแหน่
เลขที่ที่เกิดตีตีตีกากบาทเครื่องหมายบวกกันละ
จ้า จ้าเครื่องหมายบวกเอาบวกแล้วบัดนี้
แต่มันก็จะมีเก้ามีสาม
มีเก้ามีสาม
มีสี่มีศูนย์
มีสี่มีมีศูนย์
ถือบ่บาดนี้ ถือจังหวัดมาคนรู้บาดนี้
อืม จ้า
สามสี่
อืม งวดนี้
มันเป็นเลขมันเป็นเลขซุ้มเก่ามันก็เลยบ่ได้เปลี่ยนตัวนี้
อืมจ้า บัดนี้ให้จับคู่เอาตีเนี่ยไขว้กันเอาตี
ไปจับเป็นหลักไปแล้วสามารถจับเป็นหลักไปแล้วหลักเก้าไปเก้าหยัง
อืม
เก้าหยังเก้าเก้าสามเก้าศูนย์เก้าสี่สิบตัว
อ๋อจ้า
จับเป็นหลักเลือกเอาผู้ใดมักหลักใด
เก้าสามเก้าศูนย์เก้าสี่
เออหลักสี่บาทนี้มันจะเป็นตัวกลับอัตโนมัติ
จ้า จ้า หลักสี่
หลักสี่หลักสามก็ว่าไปจับไปเลย
จ้า หลักสี่กับสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม
เท่านั้นแหละ
จ้า เลขก็มีแค่นี้มันแม่นบ่
เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละกลับไปกลับมา
เก้าสามเก้าศูนย์เก้าสี่สี่เก้าสี่ศูนย์สี่สามแม่นบ่จ้า
แม่นแม่น
เอ้ามีเลขหกตัวตัวนี้
ก็มีเท่านั้นแหละ มันกลับไปกลับมา
อืม
ที่ตัว
จ้าเขาเลยเอิ้นสี่ทิศ
สามเก้าของเขาว่าน่ะ
กะนั่น
ห้าสามเก้า
อันมีเก้าสามแม่นอยู่เนาะแม่นอยู่
เอาออกมาจากคุณล่ะ
เข้าตั้งแต่ห้าเก้าสามมันแม่นบ่
แม่น
โอ้เดินดีตัวกะสัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่มาศูนย์สาม
อืม มันนี้งวดนี้มันสิมาหยังกะจอบเบิ่งในนี่ล่ะ
ไอ้มาเลขดังคนหนึ่งตัว
อืมอย่าดังหลายตัวใดล่ะดังคักน่ะ
เก้าสามเด้
โอ้กะเลขความฝันกะจับตาดีๆเด้อเซียนหนองคายเป็นฝันนี่ล่ะห้าศูนย์หกนี่ล่ะ เนาะ
โอ้ยแม่นบ่แม่นดอกแต่ว่าก็ซื้อไว้แล้วล่ะลงทุนไว้แล้วล่ะ
อืมสาธุสุขๆมันๆเด้อเซียนงวดนี้ก็ได้เฮ็ดจังใดก็ได้ให้มันหมาน
จังว่า
ได้ฮอด
จังว่า
ได้ฮอดเลขสี่ทิศงวดนี้ ลงงวดแรก
มันมีตัวเลขมันบ่เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนถ้าถ้ามันออกคือมันมาเลขออกว่านะมันเปลี่ยนตัวใหม่ก็ต้องเย็บสูตรใหม่
อืมจ้า โอ้ตามนี้เด้อตามนี้เด้อแล้วก็ อ่าโค้งสุดท้ายก็อาจสิมาจอบเลขบนเลขล่างสิมาทวนให้ฟังอยู่ดอกเดี๋ยวสิสับสนค่ะแม่นพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เพิ่นลืมเนาะ
ครับ
สุกๆมันๆรวยๆเฮงๆเด้องวดนี้ให้ได้พุ่นละเด้อ
เพราะว่าเลขล่างอันกระจายเวลาแล้วเป็นกรรมแล้ว
โอ้สาธุเด้อเป็นหยังบุญเนาะให้สุกๆมันๆเนาะ
มาเลขล่างจะไปอยู่มัน
จ้าอย่าลืมเลขฝันเจ้าของเด้อจัดไว้หนักๆแน่ค่ะเพิ่นให้อยากให้สามตัว
จับไปแล้วจับไปแล้วทั้งสองตัวสามตัว
ค่ะค่ะเอาสุกๆมันๆเด้องวดนี้เด้อเซียนหนองคาย ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้สุขหลายๆจ้าค่ะขอบคุณหลายๆจ้างวดนี้
ครับครับ
ค่ะสวัสดีจ้า
ครับ